ร้านกินน่าจะอยู่เส้นนู้นอ่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่แม่บังออนโฮมสเตย์นะครับ มีโอกาสดีๆได้มาพักผ่อนดำน้ำดู ปะการังดูปลานีโม่นะครับ ที่เกาะแสมสารนะครับ วันนี้ก็เช็คอินที่ บ้านแม่บังออนโฮมสเตย์นะครับ วันนี้เรามา10ท่านนะครับ มาพักผ่อนวันหยุดประจำปีของเรานะครับ ครับบรรยากาศสวยงามครับร่มรื่นดีครับ เย็นตาดีนะครับ เดี๋ยวก็สักครู่ก็จะไปดำน้ำกันนะครับ ที่ บริเวณเกาะแสมสารนะครับ เตรียมตัวลงเรือนะครับ เพื่อที่เราจะไปดำน้ำจุดที่1ที่2นะครับ ที่เรา ไกด์แนะนำไว้นะครับ เรือลำไหนครับ มือถ่ายตูด <laughs> อ้าวขณะนี้ก็จะไปดำน้ำกันนะครับ เกาะไหนนะแสมสารโอเค เอาย้ายเข้ากล้องด้วย โอเค
นับครับก่อนจะลง เลย ครับจะนับครับ สองสามปึ๊บ
น้องดูแลเลยนะคนนี้ว่ายน้ำไม่เป็นคนนี้ว่ายน้ำไม่เป็น อย่าพูดอย่างนี้สิ บางทีมันโดนมันผิดแบบ เจ็บเหรอ
โอเค
โอ้ย พี่ออสเก่งว่ะรอบเดียว แกกี่รอบ ตัวมาประจำ กี่รอบเออฉันก็สอง เกาะไอ้เกาะเสื้อไว้เอาไปเลย
เย็น เราก็ปาร์ตี้กันครับมีบรรยากาศนั่งชิลแล้วก็ ซื้ออาหารทะเลมารับประทานกันนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ อากาศสดชื่นครับ ยาวๆไปครับ บริเวณนี้เป็นโซนปิ้งย่างนะครับ สามารถ มานั่งทานข้าวกันได้นะครับทางรีสอร์ทจัดไว้นะครับ แล้วก็ชมบรรยากาศทะเลตอนเย็นๆนะครับถึงค่ำนะครับ ตอนนี้น้ำทะเลกำลังขึ้นนะครับ ขึ้น ดูแล้วสวยเป็นพิเศษเลยนะครับ ครับผมกับบรรยากาศแม่บังออนโฮมสเตย์นะครับอำเภอ แสมสารนะครับ ดูที่ ต้องรีบเดี๋ยวใจเย็น
เราพูด
นี่นะครับนี่นะครับ
พี่เอกนี่เขามุ่งมั่นมากเลยนะแต่ตอนแรกเหมือนบอกหลวงพ่อมา น่าจะใส่รูเบ็ดไม่ได้อยู่ ไหนขนาดยืนนะใส่เบ็ด ใส่เบ็ดเยอะ
ตกหมึกกันดีกว่า คืนนี้ลมพัดสบายสบาย จะเอาปลาหมึกมาสัก3-4ตัวฮะ อร่อยอร่อย ค่ำคืนนี้นะครับ ได้ไหม ปลาแรกลงมาแล้วครับ มีแววครับมีแวว